สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืน HYDRO-PREDATOR นะครับผมเป็นปืนฉีดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมที่แบบ มานานแล้วแหละแต่ว่าผมก็เพิ่งอยากเล่นอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบมันชอบมันเก็บเสียงยิงได้รวดเร็วนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นซิงเกิลอ่า snipe ขำๆให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับผม มาครับเพื่อนๆเรามาเล่นซิงเกิลอ่า snipe เหมือนเดิมนะผมชอบเล่นนะซิงเกิล snipe ก็จะเล่นเป็นปืนอ่าฉีดน้ำนะเพื่อนๆเก็บเสียงด้วยแหละ มี เกิดหลังคอมหนึ่งตัวนะข้างหน้านี่แหละ ถ้าเล่นบ่อยจะรู้นะเพื่อน สำหรับใครที่เล่นบ่อยก็รู้แล้วแหละ หมอบหัว เฮ้ยเกิน <laughs> วัดใจเลยนะเนี่ย ยิงนัดเดียวไม่ตายเพื่อน เป็นไรครับเอาใหม่ เฮ้ย เอ้าจากไหนวะ วัดใจผมเหรอ กี้วัดใจแล้วเมื่อกี้เนี่ย เสียงหลุดเรียบร้อย เอ้า เฮ้ย โดนลัด โอ้โดนมีดฟันดีกว่า มีดฟันดีกว่ามีดฟันดีกว่าเอ้ย ได้อยู่ เกินไปเกินไปเมื่อกี้ เล็งเน้นๆยิงไม่ตาย ซ้ายก็มีว่ะ ซ้ายมา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลมจัดลมจัดวะลมจัดวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเพื่อนข้างหลังก็มาวะ เอ้า คุณทำอะไรเพื่อน ไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะเมื่อกี้ เรียบร้อย โอ้ยิงก็ไม่โดนเนอะ เอาเพื่อนฟันให้โดนครับ โอ้ยสองตัวเลย ใส่ลูกโคตรชาเลยเมื่อกี้เพื่อน อ้าวยิงนัดหนึ่งผมไม่ตายหรอก ยิงนัดหนึ่งผมไม่ตายแน่นอน โอ้ยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่ตาย เอ้า โอ้โหเกินว่ะ เรียบร้อย แจมหน่อยดิ โอ้โห เรียบร้อยดาคูนอฟ นึกว่าจะยิงไม่โดน ว่าทำไมเขายิง เขายิงไม่มีเสียงเฮ้ยโอ้โหเกินมา เกินไปว่ะ ลมจัด ไปดีกว่า ไม่เอาดีกว่า นี่ ออกมาดิเพื่อน ออกมา เรียบร้อย โอ้รัวเลย โอ้ยลมเกิด โอ้ย เอาดีกว่านะเพื่อน เออโดนลาดว่ะ เฮ้ยเพื่อน เห็นผมไหม โคตรลมเลยว่ะ โอ้สไนมันรัวได้ใจว่ะ โอ้ยมีจะฟันว่ะ โอ้ย ต้องยิงผมสองนัดเพื่อน สายก็มีว่ะ อ้าว เกิดตรงนี้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย หลังว่ะ ได้อยู่ โอ้ เกิน โอ้โห ไม่แต่งตัวนะน่ะ เฮ้ย น่ามีว่ะ เกินไป หมุย โอ้ ไม่ตายอีกแล้ววะ แต่งตัวไม่ได้แน่นนะเพื่อน โอ้ยิงไปโดน เรียบร้อย โอ้โห ต้องยิงผมสองนัดนะ บอกเลย พวกเขายิงผมสองนัดเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนฟันนี่หนึ่งครั้งหนึ่งว่ะ ฟันผมกับยิงผมยังไม่ตายนะเพื่อน เกิน ไป ยิงผมสองนัดเอาไปอีกแล้วว่ะมีดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห สงสัยเขาจะหัวร้อนนั่นเพื่อน นี่นี่ นี่ เก็บสองฟุกจัดเลยอ่ะ ต้องยิงผมสองนัดนะ ไม่แล้วปะคนนี้ปะ เยี่ยม สายมีดกับเพื่อน เอามาแล้วปะ เย่ เก็บสองดิ ขออีกนัดนึง เฮ้ย ผมเบื่อสไนรัววะ ที่ข้างหน้าผมเหมือนมี สงคราม นี่ ยิงผมสองนัดผมบอกเลยจริง ต้องยิงผมสองนัดน่ะ เหมือนหน้าโกดังจะมีอ่ะเพื่อน หลังโกดังก็มี ไหนวะ ยิงไม่ตายได้จังไดวะ บางตัวไม่แต่งตัวนะเพื่อนผมยิงไม่ตายวะ เฮ้ย ใครลาดวะ มาลาดผมทำไมเพื่อน เหมือนหลังคอมจะมานะผมว่า เล็งโคตรนานครับผม เล็งโคตรนาน เฮ้ยเพื่อนเกิน ไม่ยิงผมจริง ร้อย เฮ้ยได้สองว่ะโคตรฟู แคบมีนะเพื่อนนะข้างโกดังนี่แหละ ขวามือ หน้าผมนี่แหละเห็นไหมหลังก็มาว่ะ ไม่เห็นนะ เออเหลือสองเนาะ ตายแล้ว หมดซ่าแล้วผม
Special point.
โอ้ย หลังเพื่อน
Special point. Double kill.
ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับปืน HYDRO-PREDATOR นะเป็นปืนฉีดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ